สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมไปเจอรถในกลุ่มมานะครับ เป็น โตโยต้า ท้ายโด่งนะครับ ปีห้า ปีเก้าห้านะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ซึ่งเครื่องน่าจะอ่าเครื่อง พันหกร้อย นะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะ ไฟฟ้าเบาะสวยนะครับ น้ำมันล้วน เครื่องเงียบๆ แล้วก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ เอกสารครบ ก็สามารถไปดูรถได้นะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็รถตัวนี้นะครับ ลักษณะเด่นผมว่าน่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างนะครับ ที่ที่ดีนะฮะ ก็ผมเคยใช้อยู่นะครับ ก็จะค่อนข้างจะเกาะถนนนะครับ ถ้าทำช่วงล่างดีๆนะฮะ เข้าโค้งร้อยหนึ่งได้สบายเลยนะ แล้วก็ตัวรถส่วนใหญ่นะครับ คนที่ใช้รุ่นนี้ก็จะเอาไปแต่งซิ่งแบบนี้นะ ภายในดูจากภายในก็รู้แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักรถนะฮะ ส่วนใหญ่คนที่เล่นรถซิ่งนะฮะ อาจจะต้องดูเรื่องเครื่องนิดนึงนะ อาจจะเครื่องไปดัดแปลงอะไรหรือเปล่านะ เครื่องไม่เดิมมันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะฮะ ก็รถคันนี้อยู่สุพรรณบุรีนะฮะ ราคาไม่แพงนะฮะ ใครสนใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะ ก็ลองไปสอบถามพูดคุยได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการหารถถูกๆจากคนจากคนขายโดยตรง ก็ผมจะมีกลุ่มให้เข้าไปพูดคุยนะครับ ซื้อขายกัน แล้วก็ใครที่ต้องการหารถใหม่ๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องไว้นะครับ ก็จะมีอัปเดตทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ